เออนี่นะ อุ้ย ชื่อหยัง
เดี๋ยวนะ
ย่าหยังอยู่นั่น
ชอบยาว
เหรอ โอ้ซับหญ้าอยู่
เจ้า
อันนี้องค์อ่าองค์เดียวกับปู่ภูคาเลยนะครับนี่ลักษณะเดียวกันกับปู่ภูคา ที่ถวายเหล็กไหล ถวายเหล็กไหลให้ในหลวงเนี่ยเดี๋ยวองค์เดียวนั่งท่านั่งเดียวกันเลย ลองลองลองพนมมือดูแล้วเหมือนเป๊ะเลยครับผม เนาะ
อันนมมาจงเขาแพ้นั่น
ฮะ
นม
เอามาเอามามาโปรโมทมาโปรโมทมานั่นนะครับผม ไหนลองมองกล้องหน่อยเลย
แพ้
มองกล้องสักหน่อยดิอายุตัวใดแล้วนี่
แต่เจ็บเขาบดี
โอ้แปดสิบเก้า หวยออกอะไรครับงวดต่อไปเนี่ย เดี๋ยวถ้าถูกนี่จะเอาเงินมาให้เยอะเลย ออกเลขหยัง
บอนโม่แหละ
ฮะ
บอนหัวใจหูจักตัวมั้ย
เหรอ
เจ้า
แล้วเลขเลขหนึ่งถึงสิบนี่จำได้กี่เลข ลอง
ได้เลยจำไม่ได้เลย
เหรอ ปกติอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบก็มาเนี่ย
แปดศูนย์เนาะ
เจ้า
<laughs> ครับผม